โอเคในคลิปนี้ง่ายมากคลิปนี้ง่ายมากกูจะให้มึงเล่นเกมซ่อนแอบกับกูกูจะเป็นคนแอบมึงเป็นคนหาแค่นี้ง่ายมากมึงเห็นใช่ไหมมันมีตัวปลอมเต็มบ้านเลยใช่ไหมเห็นใช่ไหมมีตัวปลอมเต็มบ้านเลย
โอเค อ่าเห็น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 
โอเคที่มึงต้องทำก็คือมึงต้องหากูให้เจอภายในเวลา3นาทีถ้าหาไม่เจอก็แค่มึงกากแค่นั้นถ้าหาเจอกูมีรางวัลให้นะพร้อมยัง
นี่ไงกูเจอแล้ว
ยังกูจะไปซ่อนนะโอเคปะก้มหน้าก้มหน้าหลับตาด้วย
1 minute later.
พร้อมนะเฮ้ยกูมีเวลา3นาทีนะ3 2 1เริ่ม กูกินขนมรอแป๊บ
มึงกินอะไร
อะไรอ่ะ ใช่หรือเปล่าตัวปลอมหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อ๋อ ไอตีทั้งตัวเลยไอ้เหี้ย ไม่หมด ตัด นี่ นี่ ตายไป
ชิวอะไอ้เหี้ย เฮ้ยถ้า1นาทีอะตัวกูจะเรืองแสงนะ เฮ้ยไหวเป้าน้องยอมแพ้ได้นะ
อย่ามาปากหมาดิเหี้ย
เฮ้ยทำอะไรอยู่ข้างบนนะ อุ๊ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
Wait a minute. Who are you?
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย หนูหนูทำ เฮ้ย
เอา
อะไร เฮ้ยมึงนี่เหรอ
เมื่อกี้แค่พลาดนิดหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยถ้า1นาทีอะตัวกูจะเรืองแสงนะ โอ้เอาไอ้ โอเคมานี่มานี่มานี่ดีกว่าให้รางวัลมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน นี่ไงเอาไปแดกไอ้สัตว์